300,000ผมตาม แล้วเกปีกล้านหนึ่ง
โอ้โหหน้าสองคู่ก็ทุ่มแล้วเลย ก็ได้ฉันก็ชอบไปเจ้าบนทุ่มเหมือนกัน อ่ะ ล้านหนึ่งตามไปดูด้วย ดูเหมือนเอดจะนำโชคนะ ว่าไปอีก2 ล้านเนาะ
ตาเยี่ยคืนนี้มือตกจะเล่นมากเลยนะ อ่ะหมอบซะแล้ว
ได้กินนิดเดียวเลย
ตาเยี่ยเลิกเล่นเถอะรีบกลับไปอยู่กับอาซอเถอะนะ ทุกท่านครับลาก่อนนะครับ
อ้าวตาเยี่ยทำไมคืนนี้เอาเพื่อนมาขัดลาบล่ะไหนว่าจะเล่นกับยาสว่างไง
<laughs> คุณก็รู้ว่าเขางวงเงียแล้วอย่าเขาอยู่ต่อนะครับอาอี้ไปปลุกคนขับสิ
ครับ
ตาเยี่ยนายจะกลับจริงเหรอกลับสิ คืนพรุ่งนี้เขาเล่นกันใหม่กันแล้วกันนะ
ช่างเถอะตัวใหญ่แต่ใจปลาซิว
นายว่าไงนะว่าฉันใจบราซิลเหรอ
คุณก็คือพี่หนันใช่ไหมครับ
ให้เกียรติก็เรียกพี่นั้น ไม่ให้เกียรติเรียกพ่อก็ไม่มีความหมาย
ในเมื่อทุกคนกำลังติดลมอย่างนี้ ผมขอร่วมวงสนุกด้วยคนได้ไหมครับ
อืม
พี่จิง
ไม่ต้องรับผมเหรอ
ด้วยความยินดี
เชิญละ เฮ้ยผมไม่กลัวน้ำร้อน <laughs> คุณอา คืนนี้ล้างไพ่มามากแล้วคงจะเหนื่อย ไปพักก่อนดีกว่านะ <laughs> นี่ น้องสาว
อ๋อค่ะ
หนูช่วยเป็นคนแจกไพ่ล้างไพ่ได้ไหม
หนูเล่นไม่เป็นนะคะ
ไม่เป็นเดี๋ยวก็เป็นนะ คงไม่มีใครคัดค้านนะ อะไรก็ได้นะขอให้ได้เล่นเถอะ <laughs> ล้างไพ่แล้วก็แจกเลย
แจกไพ่ได้ ว่ามาสิ
500กันแล้วกัน
เฮ้ย
อะไร
500เนี่ยมันน้อยไปของกลาง1,000แล้วว่า500ได้ยังไง
โอ้500น้อยเหรองั้นเป็น5 ล้านก็แล้วกันนะ
โอ้โห ที่จะขู่กันหรือไง
นี่เอ็ดนะ ถ้ากล้าก็ตามมา ถ้าไม่ตามผมก็กินนะ
โอ้โห มีเอ็ดใบเดียวใหญ่นักหรือไง หารู้ไหม
มีเอ็ดใบเดียว ว่าไป5 ล้าน หลบดีกว่า ใครจะบ้ากล้าเล่นไปด้วยเหรอ อะไรกันเนี่ย หลงกันหมดเลยเหรอเนี่ย อันนี้ ผมมีเอทกับสองเท่านั้นเองนะ ฮะ โอ้โห <laughs> แหมขอบคุณที่อุปการะนะครับ
เรานึกว่าอย่างน้อยเป็นคู่เอด
มาโอ้โห อ๋อ อ่ะน้องนำโชคสองอันนี้ของน้องนะอันนี้ของพี่
โอ้โห มีทิปมีทิปโอ้โห
เอาสิ
เขาให้ก็รับไว้สิ
ขอบคุณค่ะ
ส่วนอันนี้ เล่นต่อ <laughs> ทำให้สิหนู
กวนกวน
<laughs> ดูซิ เอ็ดนำโชค <laughs> เรียนแบบคุณ ลงล้านหนึ่งได้ไหมล้านหนึ่ง <laughs>
โอ้โห เอาตามไปล้านหนึ่ง ผมเกเพิ่มหน่อยอีกสัก3 ล้านแล้วกันนะ ดีไหม
จะโอ้ย
อ้าวพี่นันไม่ตามเหรอแล้วคุณล่ะ
ฮะ
ไม่ตามด้วยไง ใจถึงหน่อยสินะ ว่าไง อ๋อขอบคุณนะครับ <laughs> แล้วคุณล่ะจะตามไหม เกดีนักนี่
อ้าว
โอ้ ขอบคุณที่อุปการะ
ว้าวต้องล้านดันหลบ
อ่ะทำให้หนู
ว่ามา
มาแหม่มก็ว่าได้เลยครับเนี่ย นิดหน่อยนะ 3,000 เล่นกันฉันพี่น้อง โอ้ <laughs> โดนดีทั้งคืนเลย
ว่ามาเลย
คู่แหม่มก็2 ล้านก็แล้วกัน
แน่ใจนะว่าดวงดี2 ล้านตามไปด้วย แล้วเกมอีกเท่านี้
พี่นัน คราวนี้พี่ขู่ผมแล้วนะ แล้วก็จนปัญญาเล่นกับพี่นันให้มันสักทีเถอะนะดีมาก <laughs> เอาไปเลยนี่น้องสาว แจกไพ่จ้ะ อ๋อ <laughs> แบบนี้ก็มีด้วยสิบตกผิดที่เหมือนดูทีวีผิดช่อง
มันต้องดูกรบไตก่อน เรื่องพนันมันต้องใจถึง
พี่นัน ผมรู้พี่ใจถึง แต่ไพ่พี่น่ะใจไม่ถึง ผมตองแหม่มครับ เห็นไหมครับ
ฮะเฮ้ยมัน
แล้วเช็คล่ะครับ เฮ้ย อ๋อ ขอโทษที่ทวง ได้แค่นี้ก็ถือว่าถอนทุนแล้วนะ
พี่จริงวันหน้าพบกันใหม่
ขอบคุณ ความจริงตอนที่แล้วมาน่ะพี่ได้ไป10 ล้านนะคืนนี้ผมตีคืนมาแค่9 ล้านพี่ยังได้อีกล้านหนึ่งคงไม่เกินไปนะ